สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนช่องแม่น้อยพารวย มนทการพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิพาไปตามแนวทางฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ ฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุมื้อนี้ก็เข้าตรงๆ สามคู่สี่คู่ สามน้อยสี่น้อยเลยเนาะค่ะ ให้ว่าสี่น้อยโลดก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่ามันเข้าสี่เทื่อเนาะค่ะ VIP เฮาจั่งค่อยบ่เข้าเนาะค่ะ เข้าตั้งแต่เฉพาะกิจมา เฉพาะกิจออก 294 สามตัวของเฮากะ 924 เนาะค่ะ เฉพาะกิจของเราเข้า 924 ก็เข้า 24 ตรงๆ เนาะค่ะ แล้วก็ไปเข้าเลขโต๊ดอีก ของเฮาเป็น 924 ของเขาเป็น 294 เนาะค่ะ มาพิเศษก็มาออก 24 ก็มาเข้าตรงๆ อีก 24 เนาะค่ะ ปกติก็มาเข้า 224 69 อีก เข้าเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ เทิงวิ่งรูดของเฮาก็เข้าเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องเอฟซีเฮาได้เบิ่งได้ตามก็คือสิโชคดีกันอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะคือเลขของเฮาฮานอยมื้อวันที่ 8 มื้อนี้เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีเบิ่งเอาไว้ ว่าเลขของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเข้าอีหลีบ่ เข้าแท้บ่ ไปเปรียบเทียบใส่กับอาจารย์อื่นเซียนอื่นเพิ่นเบิ่งเด้อค่ะ เลขของอาจารย์เซียนซาอุเฮาก็เข้าทุกมื้อค่ะ เฉพาะเลขวิ่งรูดนี้เข้าตลอดทุกน้อยเลยค่ะ พี่น้องเอฟซีเฮาก็อย่าลืมตามอาจารย์เซียนซาอุเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมักต่างประเทศเนาะค่ะ ให้ตามให้เบิ่งอาจารย์เซียนซาอุเฮาไปตลอด อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ว่าเลขของเพิ่นนี่สิเข้าตลอด ลาวว่าลาวมั่นใจคักว่าเลขของลาวนี่บ่มีหลุด มื้อนี้เฮาก็มาไปตามอาจารย์เซียนซาอุเฮาเนาะค่ะ ว่าอาจารย์เซียนซาอุเฮาสิให้วิ่งรูดตัวใด สิจับคู่ให้ตัวใดเฮาก็มาไปเบิ่งไปฟังนำกัน เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมกันกับแอดเลยเด้อค่ะ พี่น้อง FC ก็ได้ ถ้าเข้ามาแล้วผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปฮานอยมาให้เฮาเบิ่งเนาะค่ะ ทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นก็ดีใจภูมิใจที่เห็นเลขของเพิ่นเข้าเนาะค่ะ ถ้า FC มักก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาให้เบิ่งแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอูเฮาค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาฟังแนวทางจากอาจารย์เซียนซาอูกันเนาะค่ะ อาจารย์เซียนซาอูเพิ่นก็อยู่ในสายแล้วเดี๋ยวนี้ สวัสดีค่ะ อาจารย์เซียนซาอู
สวัสดี FC แอดมิน สบายดีบ่น้อ ฝนตกบ่ ฮ้อนบ่มื้อนี้ เป็นไดน้ออากาศอะ
อากาศดีอยู่อาจารย์ มื้อ
เออ
นี่มื้อวานนี่
เนาะ เออ เป็นไดหมานบ่ฮานอยเฮามื้อนี้แหม ฮานอยเบิ่งคือสิดีคือถืกคักถืกแน่แท้ สิหมานอยู่ติ FC เนาะ
หมานหมาน
เออ แอดมินก็จะได้เล็กๆน้อยๆอยู่ติ แอดมินก็ได้
จ้า ได้อยู่ค่ะ บ่กล้า
โอ้ คือเข้าคักแท้
บ่ใจใหญ่ ขันใจใหญ่ก็สิรวยแล้วล่ะอาจารย์
พอขึ้นเวทียกหนึ่งมันก็ยังนับโลดล่ะเหรอ ยกหนึ่งคือนับโลดวะ โอ้โห โอ้ นับแปดเลยยกหนึ่งเนาะ ได้นับเลย ชนะ ชนะย้อนนับแปดวะ ยกหนึ่งแหม ยกสองมานี่แตกสอง ถืกศอกแตก ชนะอีก โอ้ คัก คือดูเดือดแท้มื้อนี้แหม โอ้
ยกสามนับ 10 เลยบ่
ยกสามนี่นับ 10 ล้มฮอดเทิงกรรมการวะ
<laughs> ถืกคักถืกแน่
กรรมการก็ล้มนำ
ถืกทั้งบนทั้งล่างติ
โอ้ ขึ้นเวทีคือคักแท้ บ่ได้ฟังเสียงเลย โอ้ ลุยยางขนาดได้ นักมวยมื้อนี้คือคักแท้ ละกั้งแป้งละโศกเลยเนาะ โอ้ คักคักคัก โอ้ ให้มาได้จังซี่เนาะ FC เนาะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นตามก็ดอก ผู้บ่ทันตามก็เข้ามาเบิ่งเด้อ สิว่าแอดมินย่องเจ้าของเด้อ เฮาบ่ได้ไปเอาเลขผู้ใดมาลงดอก เฮ็ดเอาเองนี่ละ ตกตัวกันมันกันนี่ละ ผู้ติดตามมาแต่โดนก็สิเห็นอยู่ดอกเลขอาจารย์เซียนซาอูน่ะ เลขติดเลขเด่นลาวเนี่ยบ่ต้องห่วงเลยล่ะ โอ้ คือคักแท้เหรอ
คันว่าบ่นั่นก็เข้าเบิ่งย้อนหลังอยู่ในคลิปแม่น้อยพารวยก็ได้เนาะค่ะ ว่าเลขของอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นถืกซุมื้ออีหลีบ่
เอาไปย้อนหลังเบิ่งเด้อแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แน่เอา มันมีเบิดเวลาก่อนมันสิบ่มีสัญญาณบ่ดีอีกเอามื้ออื่นนี่เด้อเลขวิ่งรูดเฮาเนาะ
ค่ะ
เลขเด่นเลขวิ่งรูดเฮานี่เอา วิ่งรูดมื้ออื่นนี่8กับ3เด้อ FC
เริ่มเสียงแผ่วแล้ว
8กับ 3เอา ไว้
วิ่งรูด 8 กับ
8 3
3ค่ะ
เอา2ตัวไปไว้เลย8 6 8 5 0 8
สองตัว 86 85 08ค่ะ
3 4 3 5 3 6
34 35 36ค่ะ
2 4 2 5 2 6
24 25 26ค่ะ
อันนี้เป็น มืออื่นเด้อ FC เพราะว่า <coughs> สองตัวเฮามืออื่นนี่ละ กะสิมานกันอยู่ดอกมืออื่นนี่ก็ได้จะได้ รุ่นกันอีกอยู่ดอกได้เฮอยู่ดอก เฮจักน้อยอยู่
ค่ะ
เอามาจด3ตัวเฮาบาดนี่3ตัว682 036 682 036
สามตัว 682 036ค่ะ
5 6 7 3
586763ค่ะ
นี่ละเด้อสองสุดนี่ละเด้อ FC เอ้ย470 925 470 925 ครับ
470925ค่ะ
อันนี้เป็น3ตัวเนาะเอาก็ ทดเพียงเอาตัวละบาท2 บาทนะ ที่ได้อยี่ดอก เลข2ตัวเฮาก็ตรงๆละ ตรงคือเก่านะ มันบ่ออกง่ายดอก FC เอ้ยเป็นพุ่นละไปฮอดสิ้นปีพุ่นแล้วมันก็สิออก เลขข้าน้อยจัดเจ็ดซาหูนี่
ค่ะ
บ่มีออก มันก็ไปติด หลายจุหลายนี่อยู่เด้ เลข เล่าพัฒนานี่มันก็ไปได้หลาย หลายน้อยอยู่วันต่อไป ที่อันน่ะ น้อยอีหยังก็ น้อยนี่นะ จะติดอีหยัง อีหยัง
น้อย
ข้างเล่าคนนะ
น้อยเฉพาะจิตบ่
บ่ อันนี้น้อยอีหยังของทางว่าอีหยังไม่รู้ละมีอีกอยู่ เฮ็ดถือกอยู่ อันนี้เขาก็มาเล่น404น้อยนี่ล่ะเฉพาะกิจ พิเศษปกติ VIP นี่ล่ะ นี่ก็โอเคแล้วซ้ำนี่เนาะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็สมควรก็ สิได้อยู่ตีค่าปลาทูค่าไข่อยู่ละมั้ง
ว่ายคันเรียนนำเทิงปกตินี่ก็ได้หลายยุ่นแล้ว อันนี้
อย่าลืมนะพี่น้องเอ้ยอันนี้มันคักกว่าอันของเฮาคนเด้นี่ ได้เป็นแสนเป็นล้านคนนี้เขาฟันคักๆนี่ได้เป็นแสนเป็นล้านคนนี้นี่
ดี
คิดเบิ่งคักๆเฮากับ
ดีก็รัฐบาลผลนี้ติ
โอ้ยรัฐบาลเฮาจะก็ไปเต้นจะก็ไปขอจะไปฟ้อนเนาะอันนี้เฮาบ่ได้ฟ้อน น้อยๆสุดจัดไปเลยตรงๆ ตรงๆแต่กินเสียเสียไว้มาเนี่ยมันสิเป็นอาทิตย์แล้วนี่เมื่อมันถือมันจะบ่ได้ เมื่อคันสมมุติว่าผู้เจ้าเรียนใหญ่เนี่ยมันก็
รวยแล้ว
บ่ล้านแตกอยู่บอกเหรอ ล้านแตกอยู่นะเนาะ
ละ ค่ะ
ล้านแตกอยู่ แต่ที่นี่อยู่แล้วแม่ล้านแตกไหม อยู่แล้วแม่
ค่ะเอา
เพื่อนเฮาก็มาลุ้นกันเนาะเอา
ทวน
สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็
ทวนอีกแน่อาจารย์ค่ะ
คือสิทวนอีกบ่ เอาสิทวนอีกเพราะมันสิเสียงบ่ดีแล้ว เอามื้ออื่นเนาะวันที่9 7 6 5นี่ก็ วิ่งรูด8กับ3เด้อ FC เอ้ย2ตัวเฮาก็86 85 08 34 35 36 24 25 26อันนี้เป็น2ตัวเนาะ
ค่ะ
ตรง FC สิเรียกเดี๋ยวเราสิไปบนไปล่างก็แล้วแต่ FC ว่าเรียกมันอยู่ในนี้ละ เอา3ตัวก็628 038 586 763 470 95นี่ละ FC มื้ออื่นเฮาก็มาลุ้นกัน คิดถือบ่ว่ากันเนาะ
ค่ะ
มันเฮาเป็นแนวทาง ซึ่งกันและกันเรียนแต่ว่าคนบ่ฮักคนบ่ปล่อยให้ได้เลขนี่เพิ่นซื้อเองเด้
แมน
เองซื้อเองเด้
ค่ะ
บ่ FC บ่ได้เฮ็ดส่งให้เด้ ติดตามเด้อติดตาม แม่น้อยพารวยแล้วก็เข้าไปเบิ่งใน เพจของเซียนซาอุ คอยทยอยลงมันลงบ่หลายบ่ทันได้ขึ้นดอกเดี๋ยวนี้
ค่ะ
มันต้องลงหลายๆแต่ก่อนบ่ทันมีผู้ติดตามหลายมันก็สิ มีผู้ติดตามหลายก็ขึ้นดอก
ค่ะ
ก็บอกไปแล้วล่ะว่าติดตามเซียนซาอุพาโชคพิมพ์เข้าไปโลด ถ้าอยากทักอยากหยังก็กดมาหาแม่น้อยพารวย มาปรึกษากันได้ มีหยังก็ได้ ก็สิอยู่นำ FC ไปจังซี่ละ มันสิก็ช่วยสิไปข้างใดข้างหนึ่งคนละจะค่อยสิได้ รู้จักกัน
ค่ะ
กลับบ้านก็ค่อยพ้อกันเนาะ
ค่ะ
เป็นฤาษีให้ดอกที่ไว้กลับบ้านก็ได้ เป็นฤาษีนี่ละ
<laughs>
มาฤาษีบ่เนาะ FC
อยากให้อาจารย์กลับมานั่ง เบ้ากับพี่น้อง FC ไลฟ์สดให้พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งตรงๆนี่
โอ้ย
บ่ว่าฮานอย ลาว หุ้น แล้วก็
อย่างได้ทุกอย่าง
ดาวโจนส์
เรียงเรียกและเรียกนะ ไม่ต้องห่วง
ตามที่เบิ่งมานี่ว่าแม่นบ่มีผู้ใดเก่ง
ได้ เอา บอกกันไปกันหลาย
ค่ะ ตามที่เบิ่งมานี่แอดว่าแม่นสู้อาจารย์เซียนซาอุบ่ได้แล้วทางไล่เลขคิดเลข
อาเจียนเส้นเทวผมขอ ไปผมบ่ได้ไปขูดต้นไม้เด้อ คือนี่บ่มีต้นไม้ให้ขูดเด้อ มีแต่ต้นอินทผลัม โอ้ยสิมานับหน่วยอินทผลัมบ่ไหวละพี่น้องเอ้ย แต่มันโลนลงมานี่ก็พอแห้งแล้ว
ค่ะท้ายสุดแล้วก็
ก็มี ที่เด็ดอยู่หั่นละ
อวยพร
อ่ะ เอาเว้ากันไปกันมามันหมดเวลาเนาะเอา
ค่ะ
อื่นขอให้ FC เฮา ขอให้อยู่ดีมีแห้ง มีแต่ความสุข ความเจริญ ไปทางใดมาไสกะ ค่อยไปค่อยมาอย่าไปขับเร็วรถ ให้ระมัดระวัง ขอให้สุขๆกันหมานกับทุกผู้ทุกคนคือมื้อนี้เด้อมื้ออื่นก็ได้ FC เอาขอให้มันหมานทุกคน สวัสดีจ้า
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์เซียนซาอูที่มาให้แนวทาง ฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะ ก็ ให้อาจารย์เซียนซาอูมีแต่ความสุขความเจริญเด้ออาจารย์เซียนซาอูก็ได้ความเก็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้สุขีสุขขังสตังมีใส่บ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากเด้ออาจารย์เซียนซาอู ให้ร่ำร่ำรวยรวยให้ได้กลับมาบ้าน เร็วๆเด้ออาจารย์เซียนซาอุ